เฮน้อย
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1กรกฎาคม2568เลขที่ออก
โอ้ย
อืม
ท้าหุ่นมากรีดมาเฮ้ย
9 1
แม
<laughs>
่
9 1
91
ผมถูก 3 งวดติดแล้วขอบคุณ
รางวัลที่ 1งวดวันที่1กรกฎาคม
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับลุ้นเลยครับ
ลุ้นลุ้นลุ้น
2568 เลขที่ออก
ที่นี่ อ้าวรางวัลที่หนึ่งครับพี่น้อง
ลุ้นลุ้นลุ้น
รางวัลที่หนึ่งครับ
9 4 9 2 4 6
เฮ้ยหก
9 2 4 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัลนะคะเลขที่ของสลากกินแบ่งรัฐบาล
อะไรก็ได้เขามีหก
วิ่งล้านหนึ่งรอดเฮ้
6 หลัก งวดวันที่1กรกฎาคม 2568 มีดังต่อไปนี้
ยเฮ้ยโอ้ย
สี่
วิ่งล้านหนึ่งใช่ไหมรอดมีหกอ่ะ
บอก ที่เจ้าว่าโอ้ยไทยเอาหาพระเห็นไหม
อืม
ล้านหนึ่งได้3 ล้านหักล่างอีกเหลือกำไรล้านเดียวจบ
วิ่งล้านหนึ่งนะครับเนาะ
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครับ
กองฉลากผมยังไม่รายงานมาเลย
ให้มีหกแน่ให้มีหกแน่ ให้มีหกนะครับให้มีหกนะครับ
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2 เลขที่ออก
โอ้
เสียดบ่
<laughs>
2 6 1
โอ้
โอ้
2 6 1 ฝ่ายครั้งนะคะ
ย โอ้ ย หกหาเขาเสียหาเขาเสีย
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลข
โอ้ทำไมไม่สอง
หกคือมาดีนะ
ที่ออก
แต่หกมาดี
ปู
2
ขนาดเลย
เจ้าเหลือไว้ล่างก็บนนะเด้อปู
6 1
เหลือไปให้ได้
หก
เหลือไว้บ้างเลยปู่
หกนะ
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
คอยเล่นไหลได้งวดนี้
หก
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2
คอยเล่นเป็นล้านเหมือนนี้ปู
หกมาดีขนาดเลย
ตัว1 ครั้งค่ะ เงินรางวัลรางวัลละ 2,000
หกหนึ่งบ่
261
บาท
อุ้ย
61
61
261 261
หกมานี่คอยเล่นไหลอยู่นะปูเป็นล้านเลยนะงวดนี้เด้อ
ลุ้นด้วยกันนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ดีๆนะที่เป็นลม เอาไปล่ำให้
กรีดดังๆไปถ้ำนาคาครับเฮียก้องครับผม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2
ไปถ้ำนาคาไปถ้ำนาคา
บักเกอร์ ไปยุ่งเขา ตามเทียนเลยไป
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย2 ตัวผู้ที่จะทำการ
คณะใหญ่เลยเหรอครับเฮีย ไปถ้ำนาคา
เลขท้ายสองตัวนะครับ
ออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะหลักหน่วยคือ
เลขท้ายสองตัวแล้ว
เอาละครับเลขท้าย
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่ง
ผมไม่ได้อ่านคอม
สองตัวแล้ว
ชาติ
เมนต์ก็ต้อง
ทีนี้
พันตำรวจเอกกิติพลแก้ว
ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชม
รู้สึกว่า
อัมพร
ไม่ค่อยได้อ่าน
เฮียก้องก็เตรียม
รองผู้
แล้วครับ
ตัวขึ้นถ้ำนาคากัน
บังคับการสถาบันฝึกอบรมระหว่างประเทศว่าด้วยการดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายค่ะและหลักสิบคือ
คุณนิตยา นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
นี่ท่าขี่ม้ามาแล้ว
คุณวรินทร์พร นรเดชานนท์ผู้อำนวยการกองงบลงทุนรัฐวิสาหกิจสำนักงาน
ท่าประจำมาแล้วเด้นี่
ถ้า
สภา
ได้เฮแน่จะ
บินบ่
พัฒนาการเศรษฐกิจและ
บินแล้วจะบินแล้ว
จะบินแล้วเนี่ยจะบินแล้วเนี่ยปูให้
สังคมแห่งชาติ
เตรียมบินเตรียม
บินนะเด้ออย่าปีกหัก
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
เฮครับ
โอ้ยใจสั่นเนาะเป็นลมซะเนาะ
เตรียมกรีด
เตรียมเฮครับเตรียมเฮ
เอาล่างก่อนเด้อปูลอตเตอรี่ไหล
เตรียมเฮครับ
บนกระสร้างมันขอทางก่อน
เตรียมเฮครับ
หูกับแววนกกับมีมาตัว
เตรียมเฮ
นกแก้วเข้าแม่ห้องตัวเข้าตลอดเลย
ล่างก่อนครับล่างก่อน
กองฉลากผมยังไม่มา
เจ๊น้อย
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1กรกฎาคม2568เลขที่ออก
โอ้ย
อืม
หาหุ่นบ่กรีดว่ะเฮ้ย
9 1
แม่
91
9
91
91 โอ
1
91
ฝ่ายครั้ง้นะคะ
ยกลับหัวอีกแล้ว
รางวัลเลขท้าย 2ตัวงวดวันที่1กรกฎาคม 2568เลขที่ออก9
91
1
โอ้โห
91
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวและรางวัลเลขท้าย 2ตัวออกไปครบ
อ่ะ โอ้โห
ไอ้
ขอบคุณมาก
แล้วค่ะ
เก้าหนึ่งเนี่ย
ครับคุณศักดิ์ชัย
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่ 1 จำนวน1
เฮาให้มาเกือบทุกงวดเด้
91
รางวัล
มีงวดเนี่ยเฮา
เงิน
กุ้งเน่า
บ่เอาเนี่ยมัน
รางวัลรางวัลละ 6
91
ออกเลยบักกุ้งเน่าเฮาเนี่ย
ล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1
กุ้งเน่า
ปู
มี2 รางวัลนะคะเงินรางวัลรางวัลละ
91
100,000 บาทค่ะ
78ก็ยังดีปู เขาทูบใครก็เอาแล้วว่ามือนี่ ทูบคนเมือง7 ล้านเหมือนเนาะ
โอ้โห
ป้าโทษเมืองหลายเด้อปูเจ้าไปดึกดาเละดิเนี่ย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
ยังไม่ออกง่ายนะ
อันเกือมันไทยมาไทยนี่ ไทยอยู่ เอาฟังดูยังไงกระแส
ยังบ่มีเม่นดาเฮียอาจารย์ทั้งผมอ่ะ
ตกนะปูนะ
มันกันดาแต่มันกันได้ออกแล้ว
เอาสามตัวนี่
น้องเลิฟน้องเลิฟสำลิดมี
เนาะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
มาก ชูนิ้วอยู่สู้ๆค่ะ
ได้
ล่างไม่ได้รอบน
หมายเลข 1นะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนนะคะคุณนิธิวัฒน์อ่อนอินค่ะปลัดเทศบาลตำบลห้วยวังทองอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ป้าคนเบิ่ง7 ล้านครั้งแรกในชีวิตเด้นี่ปู
จังหวัดสุพรรณบุรีจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
อีกคลิปหนึ่ง4 ล้าน
อืม
คนแค่15,000ละตอนเนี้ยคนกดไลค์เป็นแสนนี่คือไม่เคยตั้งแต่เปิดเพจมากดไลค์สูงสุดแค่60,000เกินนี่กดไลค์150,000นะ ปูแล้วก็
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ไลฟ์สดนี่ล้านนี่ซ้ำช่วงพีคแล้วเพราะช่วงพีคน่ะล้านทุกคลิป
กัญญาพัฒน์ คุณเนียนนภาคนสู้
ได้หมายเลข5นะคะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบค่ะ
ป้ารักอาจารย์นะคะสู้ๆครับขอบคุณครับ
คุณวรเศรษฐ์สุรพนานนท์ชัย ผู้อำนวยการกองข่าวกรอูงทางการเงินสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
ประม ลครับ คุณประมูลครับ คุณเรวัต
รู้3คนแล้ว
อรุณวิจิตรนะครับกำลังชมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับคนท่านที่มาชมนะครับ
สุดท้ายที่ป้าเนาสามตัวบนมา
คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ช่องบ่าวโต้ง
ขอให้สาม
นี่อ่านคอมเมนต์เขา
ตัวตรงมา
ท่านประธาน
ด้วยสิ
ติดตามช่อง
กรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
นี่
YouTube ช่องบ่าวทักศิษย์อาจารย์นอตตี้ด้วยนะครับ
คุณกัญญาสวัสดีครับ
จินดา
ท่านผู้ชมที่
จินดาจินดา
ครับ
อยู่ชมอยู่
ขอบคุณมากๆนะครับเป็นคอมเมนต์แรกของช่องเลย
ได้หมายเลข 4นะคะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยค่ะ
บ่าวทัก
ครับ
ศิษย์อาจารย์นอตตี้
ผู้แทน
ในการไลฟ์
นะครับไป
กระทรวง
สดนะ
ติดตาม
การคลังนะ
ครับ
YouTube ด้วยนะครับ
คะ
ช่องอีกช่องทางหนึ่งนะครับเนาะ
คุณไตรลดาดรงคมาศค่ะผู้อำนวยการสำนักบริหารกลาง
มาเพิ่มเวลาให้ช่องน้องใหม่นะครับ
เดี๋ยวจะม
คุณจิน
สำนักงานปลัดกระทรวงการ
ีคลิปตลกๆ
ขอบคุณ
คลัง
ให้ชมนะครับเนาะ
มากๆ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
บ่าวทักหรือว่า เยทักนะครับเนาะ
คุณพิสิทธิ์ 186191 มาแล้วขาดอะไรนะ
นกร้องแล้วนกร้องแล้ว นกร้องแล้ว
<laughs> ขาดอะไรนะ
และหมายเลขสุดท้ายนะคะ
เอ้ยปู ว่าเป็นแต่อยู่
ได้หมายเลข2ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะคุณวรินทร์นรเดชานนท์ค่ะ
คุณนัตตี้รอ3 ตัวตรงค่ะครับ
ผู้อำนวยการกองงบลงทุนรัฐวิสาหกิจ
คุณระมนนะครับฝันเห็นพ่อเสีย
สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ไปซื้อก็เลยซื้อ
จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นขั้นสุดท้ายค่ะ
90 ครับผม ต้อง ไม่ได้ซื้อ91เนาะ
เจ็บแค่ไหนรักข้างเดียวกำลังชมครับ
ป้าการคนเดิมสาธุครับ
หวยออกสามตัวตรง ครับออกแน่ออกแน่
ที่เป็นล้มปู
สู้สู้สู้ไปด้วยกันนะคะครับสู้สู้ครับสู้สู้
หน้าก็มืดเลยนี่ เห็นฮอดดาว
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านนะคะ
ครับขอให้หก ติดบน
เสียงลูกบอลครบแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่
โอ้มีดาวหนึ่งท่านขอบคุณมาก
เข้าเบิ
บรรจุลูกบอล
เลย
งเข้าเบิง
หมายเลขไว้ภายใน
เบิ่งครับเบิ่ง
เพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลัก
รอฟังเสียงอย่างเดียวเลย
คุณจินภัทร90ออก91ครับ คุณวันวันสวัสดีนะครับ
มีหนึ่งดาวขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอให้โชคดี
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
วันนี้โชคไหมครับ
คุณจินดาครับ ผมถูก 3 งวดติดแล้วขอบคุณครับ
รางวัลที่ 1 งวดวันที่1กรกฎาคม
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
เอาละครับลุ้น
2568
ลุ้น
เลยครับ
เลข
ลุ้นลุ้น
ที่นี่
ที่ออก
อ้าวรางวัลที่หนึ่งครับพี่น้อง
ลุ้นลุ้นลุ้น
รางวัลที่หนึ่งครับ
949 246
สี่
246
949
246
โอ้
246
246
ย
ฟังอีกครั้งนะคะ
แต้มเดียว
256แต้มเดียว
รางวัลที่ 1 งวดวันที่1 กรกฎาคม
โอ้ย โอ้ย
46
2 4 6 เอามัน 6 5 2แต้มเดียว
2568 เลขที่ออก 949
เฮ้ย
โอ
246
รอดแล้วโอ้
้ย
โดยที่รางวัลที่1ค่ะ
ย
ซื้ออะไรก็ได้ขอมีหก
มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1 จำนวน2รางวัลนะคะ
เสียดาย โอ้
เลขที่ถูกรางวัลคือ
เสียดายแต้มเดียว แต้มเดียวอีกแล้วนะครับเนาะ
949 245 949 245 และ
โอ้ เป็นหยังสวงคือว่ามาอยู่หลัง
949 247 949 247
โอ้ย
โอ้เสียดายนะครับเนาะ
46 ครับพี่น้อง
โอ้ย
246
แม่นขนาด
46
สำหรับผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลักนะคะ
มาน่ะ โอ้ย
ซึ่งมาจากผลรางวัลที่
โอ้พี่น้องเป็นไงบ้างครับ
52 นะครับเนาะ
1และรางวัลเลขท้าย 2ตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาล
แต้มเดียวอีกแล้วนะครับเนาะ
วิ่งล้านหนึ่งรอดเล
6 หลัก งวดวันที่1 กรกฎาคม
ย
รอดนะครับรอดนะครับเนาะ
เอ้ย โอ้ย
2568 มีดังต่อไปนี้ค่ะ
เกือบไปเสียง
อาจารย์
รางวัล
เรา
นอต
3
วิ่งเหมือนเดิม
ตี้วิ่ง 1
ตัวนะคะ
นะครับเนาะเขาวิ่ง
ล้านนะครับ
จำนวน 1
ลดเสียงก่อน
เราก็ยังเข้านะครับเนาะ
หมายเลขได้แก่
โอ
วิ่งล้าน
หมายเลข้
ขนลุกเลย
6มาเยอะจริงๆนะครับ 6
246 เงิน
นี่มีแต่ 6เลยงวดนี้นะ
โอ้ ย ของเข้ามา
หกมาเยอะครับโอ้
หา แต่ว่าเป็น
ยพี่น้อง
426เข้าที่ได้หลายเลย แต่ว่าเลขวิ่ง
เนาะ
เลขรูดมันบ่พลาดดอก
สลับตำแหน่ง
ออกโต๊ะขั้นกลางเนี่ยไหม
426ว่ะ
ปูบอกว่าอยู่คู่หลัง
46
426
เจ้าซีไม่หยังข่อยบ่อยากได้ซีโอ้ยมันสูตรนั่นอีหลีสูตรตัวตัดออกอีหลี มันเอาอายุโอ้ยเดี๋ยวตัวนี้มันคำนวณออกมาแล้วมันมีอยู่ผมตัดออกไง
46 จำได้ไหม
แต่ว่าสองกับมาแล้ว
ผมไปหาหลวงพ่อนะ พระ
เรียกอาจารย์สามารถแม่นตีที่หก
อยู่บนภู
บ่แม่นครับ
ว้า จำของไปมันที่เก่าของเขา
พระอยู่หลังเขาครับเพื่อนบอก
40อาจารย์สามารถนะครับ
โอ้ยนี่
โอ้เสียดายนะครับท่านผู้ชม
โอ
ตัว46เนี่ยไปทำใหม่มาเนี่ยเป็นตัวที่ตัดออกแล้วเนี่ย
้ โอ้ยครับพี่น้อง
ไม่ได้ โอ้ย
เสียดายมากนะครับเสียดายมาก
ที่เทวดาบอกนั่นบอกคู่หลอด
แต่ว่าก็ เทวดาบอกกันนะ
ก็เกือบแตก 3ตัวอยู่เนาะ
เพิ่น 437กับ 64 เพิ่นบอก
เจ๊โทรมาใช่ไหมวิ่งล้านหนึ่งใช่ไหมรอดมีหกอ่ะ
ที่เจ้าว่าโอ้ยไทยเอาหาพระเห็นนะ
ได้ ล้านหนึ่งได้3 ล้านหักล่างอีกเหลือกำไรล้านเดียวจบ
มีคน วิ่งล้านหนึ่งนะครับเนาะ วิ่ง6นะครับเนาะ
เอา